ก็สิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
สามารถปรับ lumbar support ที่ด้านหลังได้
มันจะมีเรียกว่า gesture control ก็คือว่ามันจะเป็นรถรุ่นแรกที่มันมีฟังก์ชันเนี้ย
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
นะฮะถ้าเกิดเอาคลื่นที่มันมีฟังความเป็นเลือกกันดีกว่า
ตัวนี้เบาะปรับได้ ยี่สิบสอง ทิศทางเลยนะคะ ปรับได้ละเอียดมาก
จริงๆเพิ่มเติมขึ้นมาก็มันจะเป็น touch screen แล้ว
ครับ
อ่ะสมมติถ้าเกิด
อ๋อนี่คืออันนี้คือทัชสกรีนครับผม
ใช่ touch screen แล้วฮะเนี่ย
ตัวนี้เป็นหลังเป็นพาโนรามาเราด้านบน
เนี่ย นะฮะถ้าเกิดว่านะฮะ
อ๋อ
เสียงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเราสามารถเลือกได้
ตัวนี้นะคะ จอด้านหลังค่ะ มีทีวีเป็นดิจิตอลแล้วนะคะ
นะฮะ ปิดจอ
อันนี้คือ
แล้วก็ตัวเก่า
ก็ได้คือ
เปิดปิด
จะเป็นอนาล็อก
ตรงนี้เราสามารถไปเซตที่เป็น custom ได้ว่าจะให้มันปิดหน้าจอหรือ
ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ครับ
ว่าจะให้มันเป็น favorite button เป็นอ่า navigation
ครับ
ตรงอ่าฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเราสามารถคือมันจะอยู่ ห้า อย่างฮะ gesture หนึ่งคือเพิ่มเสียงลดเสียงตรงเนี้ย
ด้านล่างกว้างมากค่ะนั่งสบาย long wheelbase
ครับ
นะฮะ
จะเป็นเสมือนรถลีมูซีนย่อมๆ
เนี่ย เพิ่มเสียง
ตัว
ครับ
สองลดเสียง
นี้นะคะถึงแม้ว่า
นะฮะแล้วถ้าเกิดเราเรา
เบาะด้านหลัง
pair บลูทูธกับโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมีสายเข้าปุ๊บเราอาจจะไม่ต้องกดรับตรงนี้ก็ได้เราสามารถกดรับโดยใช้มือทำอย่างเงี้ยฮะมันก็รับสาย
ครับผม อืมครับผม
ถ้าเกิดเราจะไม่รับสายปฏิเสธการรับสายเราแค่ปัดมืออย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันก็จะไม่รับสาย และส่วนไอตัว
ครับ
gesture อันสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเซตที่ setting ได้ว่าเราจะเลือกให้มันเป็นอะไร
อืม เพิ่มเสียงลดเสียงยังไงนะฮะเอาผมลอง
อ่ะคือเนี่ยมันมีมันมีกล้องตรงเนี้ยนะฮะเราแค่ทำมืออย่างเงี้ยครับ
ครับผม กล้องอยู่ข้างบนตรงนี้
ใช่ครับนี่ฮะก็คือเราอยู่ในระดับประมาณเนี้ยก็คือทำมือเป็นชี้นิ้วอย่างเงี้ยฮะเนี่ย
ครับ ไหนๆผมลองหน่อย
ครับ
ซีรีส์ค่ะซีรีส์เจ็ดสบายกว่า
อ่า นะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
คือไม่ว่าจะนั่งคนขับหรือว่าข้างๆก็ได้
ใช่ก็คือ ก็คือถ้าเกิดตามเข็มนาฬิกาเนี่ย
เหมือนเหมือน first class อะ
ครับ
ตามเข็มนาฬิกาจะเพิ่มเสียง
ครับ
ทวนเข็มนาฬิกาคือลดเสียง
ครับ
นะฮะ
อื
แต่เวลไว
ม
แค่นี้ครับ
ก็สบายกว่าซีรีส์เจ็ด
คือถ้าสมมติเอ่อสตาร์ทเครื่องนี่ก็จะมีลูกเล่นมากกว่านี้อีก
ใช่ครับก็คืออาจจะมีแท็บเล็ตก็
ป่ะ อันนี้
ครับ
คือ
คืออะไรอ่ะ
อ่าฟังก์ชันพวกนี้อ่าอย่างเช่นที่มันเพิ่มขึ้นมาก็เรา
มันจะ
touch screen
ครับ
แตะได้เลยพวกนี้ฮะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องบังคับจาก
ครับ
iDrive อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
หรือปัจจุบันเนี่ย iDrive เนี่ยเป็น iDrive Touch ซึ่งมันจะใหญ่กว่าเดิม
ครับ
นะฮะเราสามารถคือปกติเราตอนนี้เราใช้ iPhone อะไรอยู่แล้ว iPad
ครับ ครับ
นะฮะเราก็สามารถ zoom in zoom out จากนี้ได้เลย
อื
นะฮะ
ม ครับผม
นี่ฮะเราสามารถคลิกอย่างนี้ได้เลยเหมือนใช้ iPad นะฮะเพราะตอนนี้ฟีเจอร์ที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นเหมือนพวกเป็น
ครับ
touch screen ตรงนี้หมดแล้วประมาณนี้ครับหรือจะ
ครับ
touch screen ตรงนี้ก็ได้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยที่เราไม่ทำ
อืม
touch screen เพราะว่าเวลาขับรถเนี่ยอาจจะต้องเอื้อมเอี้ยวตัวขึ้นมาแตะซึ่งจะลำบากแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเลือก control ได้เลยใช่ครับจากหน้าจอหรือว่าตรงนี้หรือว่าสามารถเป็น
ครับผม ครับ ทัชตรงนี้ได้เลยครับผม อืม
gesture นี้ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้
อย่างนี้เพราะว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถที่แบบว่าเอ่อมีคนขับรถแล้วก็คนที่ซื้อจริงๆเนี่ยจะนั่งด้านหลังแต่อย่างนี้
ใช่ครับ นั่งด้านหลัง ใช่ครับ ถ้าได้
พวกลูกเล่นอย่างนี้ก็จะเป็น
คือตรงนี้เนี่ยก็คือเราเป็นอ่าจะขับเองหรือว่าจะนั่งด้านหลังก็คือตรงเนี้ย
ยังไงฮะ
คือมันมันสามารถใช้งานได้ง่ายฮะสมมติว่าถ้าเกิดเราสามารถสมมติอ่าเราสามารถเซตอย่างเงี้ยให้แบบเป็นเป็น
ครับ
mute เสียงก็ได้เวลามีฟังเพลงอยู่แล้วมีสายเข้าเนี่ยแล้วก็แทนที่เราจะกดปิดตรงเนี้ย
ครับ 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 ครับ
ที่มันยุ่งยากเราแค่ทำมืออย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ครับ ครับ อืม
ส่วนด้านหลังเนี่ยที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคือจะมีแท็บเล็ต
ครับ
เราสามารถอยู่ในช่องเนี้ยครับ
ครับผม
เราสามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็มา control พวกเปิดปิดซันรูฟอะไรพวกนี้เปิดปิดอ่าม่านหรือว่า
ครับอืม ครับผม
เซตต่างๆได้หมดเลย
ก็เหมือนเป็นรีโมทอะไรประมาณนั้นครับผม
ใช่ครับแล้วก็มันยังสามารถเอาออกไปใช้นอกตัวรถได้ประมาณ สามสิบ เมตรด้วย
ครับ
ครับผมประมาณเนี้ย
อ๋อ
กลาง
โอเคครับผมครับ
เพราะตัวเนี้ยฟังก์ชันมันก็จะ
ก็
เพิ่ม เติม
key option ที่เพิ่มมาตรงนี้เป็น model change เลยด้านหลังจะ
มากกว่าโฉมที่แล้ว ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ควบคุมด้วยแท็บเล็ต
ครับผมช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมสี่
ที่ต่อ Wi-Fi เข้ากับตัวรถเพราะฉะนั้นจะควบคุมทุกอย่างใน
ทั้งทั้งสี่ต้นเลย
ครับ
นะครับผม
รถได้หมดเลย
แท็บเล็ตพวกมือถืออย่างนี้ได้เลย
แล้วก็จะมีหลังคาที่เป็น
ใช่แท็บแท็บเล็ต
ว่างเฉยๆอ่ะ
วางอยู่ตรงนั้นหรือว่า
Panoramic Glass Roof เนี่ยครับ
ครับผม
ก็ยังมีกุญแจ
Sky Lounge เนี่ย
ครับ
รีโมทแล้วก็ touch ลงมาที่สามารถใช้ควบคุม
อ่าเราสามารถเปลี่ยนสีสิบสี่สีนะฮะ
อื
เรา
พูดง่าย
ม
สามารถ control
ประกอบในก็จะมีอย่างนี้ครบเลย
นี่ครับ
ค่ะ
จากนี้ได้เลย
ประกอบในมี option
ครับผม
นะฮะปิดข้างหลัง
อย่างนี้หมดเลยอ่ะ
อ่าคันนี้ค่ะ
ครับ
ปิดข้างหน้า
เออ
ก็คือจะมีครบทุกอย่างแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์
นะฮะ เปิดปิดได้เลย
อ๋อ
ดีเซลมีให้เลือก
อ่า
แต่คือถ้าเป็นแท็บเล็ตข้างหลังก็กดได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นประกอบนอกจะมีเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ใช่ครับแท็บเล็ตเนี่ยคือ
ครับผม
เออ
ให้คนด้านหลังเนี่ยสามารถบังคับทุกอย่างใน
ครับ
เบาะนี่มีนวดไหม
รถได้เลย
อ๋อครับผม
นะฮะ
นวดค่ะ นวดอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วเบาะนวดด้านหลังเนี่ย
นวดอยู่เหรอ
นวดนวดอยู่
มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาเรียกว่า Vitality โปรแกรมมันจะเหมือนแบบออกกำลังกายอะฮะ
ใช่อย่างข้างบนเนี่ย Sky Lounge ก็จะ
ครับ
ถ้าเกิดเปิดขึ้นมาปุ๊บ
มีที่แบบบอกเป็นหลอดเอ่อตัวไฟ
มันก็จะให้เราแบบทำตามที่มันอ่า
แอล อี ดี หลอดหนึ่งหมื่นห้าพันจุด
อ่าให้ให้เราทำตามเหมือนแบบทดสอบอะ
ใช่ แล้วก็ไฟก็จะเป็นสีเดียวกับพวกเบาะ
ครับ
เอียงซ้ายเอียงขวาตรงนี้แล้ว
เปลี่ยนได้สิบเอ็ดเฉด
ครับ
หกสี
ได้คะแนนซึ่งเป็นการออกกำลังกายด้วยประมาณนี้ฮะ
อ๋อ ครับผม
มีระบบ Gesture Control ที่ข้างหน้าสามารถสั่งการด้วยท่าทาง
ก็ถือว่า ล้ำหน้าไปไกลมากสำหรับตัวนี้นะฮะ
ครับผม
เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์ปฏิเสธสายได้
นี่ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่
เป็นการมีอีกหนึ่งเมนูเข้า
ครับ
นะฮะมันก็จะปรับไป
สู่ทางลัดได้โดยการใช้
ครับ
ตามตำแหน่งโหมดการขับขี่ที่เราเลือก
แค่นิ้ว บอกท่าทางเฉย
ครับ
เนี่ย
อืมสีแดง
ครับ
ๆช่วงล่างสามารถยกขึ้นได้
ก็จะเป็นแบบซิ่งหน่อยใช่ไหมฮะ
สีแดงก็คือเป็นสปอร์ตนะครับ
หนึ่งเซนลงได้อีกหนึ่งเซน
ครับผม
ถ้าเกิด comfort ก็คือนี่คือเป็น standard ก็จะเป็นหน้าตา
ถ้าไฟเรืองแสงนี่เปลี่ยนไฟได้ไหม
เปลี่ยนได้
แบบนี้
ครับ
ถ้าเกิดสปอร์ตเนี่ย
เปลี่ยนได้เหมือนกัน
เปลี่ยนได้
ตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลเป็นความเร็วตรงนี้
สิบเอ็ดเฉด
ครับอ๋อ
สี
นะครับเราจะไม่เห็นเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ท
ครับผม
ก็คือ
เครื่อง
ครับ
ถ้าเรามีไอตัวแท็บเล็ตตรงนี้ค่ะ
ครับผม อันนี้
ก็จะ
ก็
ตัว
ควบคุม
คือตรงนี้ก็จะเป็นที่
นี้ก็มีกล้อง
ต้องโหลดแอปอะไร
control แต่ละอย่าง
มีกล้องรอบคัน
ไม่ต้องค่ะมันเป็นแท็บ
ครับ
นะอ่าคือตรงนี้ฟังก์ชันเนี้ยอาจจะต้องอ่าเนี่ย
เล็ตที่เชื่อมกับ Wi-Fi เข้ากับตัวรถอยู่แล้วแท็บเล็ตของรถเอง
ของเอง
อย่างเงี้ยฮะเป็น
คือถ้ามัน
ครับ
เป็นกล้อง
อยู่ตรงนั้น